พิมซอนย่า มะตูมเตชิน จับมือกันแบบ Exclusive ร่วมกับ TikTok Shop ปั้นรายการสุดครีเอท The Social Warrior สมรภูมิโซเชียล คว้าสี่ซุปตาตัวท็อป เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณ อั้มอธิชาติ หนิงปณิตา และกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ นั่งแท่นมาสเตอร์เพื่อค้นหาสุดยอดครีเอเตอร์ของวงการนักขายเมืองไทย เริ่มออกอากาศตอนแรกในวันเสาร์ที่ ห้า ตุลาคมนี้ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาทางช่อง เจ็ด เอช ดี เปิดสมรภูมิครีเอเตอร์สายพันธุ์ใหม่โดยบริษัท จีเนียส มีเดีย ครีเอเตอร์ จำกัด ภายใต้การบริหารงานของสองนักแสดงชื่อดัง คุณซอนย่า คูลิ่ง President of Genius Media Creator และคุณเตชิน พลอยเพชร Executive Producer พร้อมด้วยคุณกานตรัชต์ ดิศกุล Creator and Commercial Director และคุณอชิระ ศรีเกษม Chief Operating Officer จับมือ Exclusive ร่วมกับ TikTok Shop Solution E-commerce บน Entertainment Platform ระดับโลก พร้อมเสิร์ฟรายการเรียลลิตี้สุดปังส่งท้ายปี The Social Warrior สมรภูมิโซเชียล ลงจอช่อง เจ็ด เอช ดี เตรียมพบกับการรวมตัวของสุดยอดครีเอเตอร์ สิบหก แอคเคาท์ ที่มียอดผู้ติดตามรวมกันกว่า สิบเอ็ด ล้านคน การันตีความเก่งครบเครื่องมากความสามารถที่จะมาร่วมกันประชันไอเดียสร้างสรรค์คอนเทนต์สุดล้ำ ฉีกกรอบความคิดแบบเดิมๆ พร้อมสร้างมิติใหม่ของการพรีเซนต์สินค้า เพื่อยกระดับการขายให้กลายเป็นสุดยอดครีเอเตอร์ของวงการนักขายเมืองไทย ชิงรางวัลเงินสดมูลค่า หนึ่ง ล้านบาท พร้อมเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์โดยงานนี้ได้พิธีกรสาวต้นหอมศกุนตลา รับหน้าที่ดำเนินรายการ พร้อมคว้าสี่มาสเตอร์สุดจึ้ง มาร่วมสร้างปรากฏการณ์ความปัง เฟ้นหาสุดยอดครีเอเตอร์ของวงการนักขายเมืองไทย Exclusive สุดๆ กับการปรากฏตัวครั้งแรกบนหน้าจอ เจ็ด เอช ดี ของซุปตาระดับประเทศ เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณ นางเอกสาวมากฝีมือ ที่สร้างความเซอร์ไพรส์ข้ามวิกมาร่วมงานกับช่อง เจ็ด เอช ดี เช่นเดียวกับการกลับมาในบทบาทใหม่ของดอกเตอร์อั้มอธิชาติ พร้อมด้วยนักแสดงและผู้จัดมืออาชีพ หนิงปณิตา และนักแสดงสาวมากความสามารถที่ผันตัวไปครีเอเตอร์รันวงการขายสินค้าออนไลน์คนแรกๆของเมืองไทย กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ บอกเลยว่างานนี้ไม่มีอ่อมไม่ออมมือแน่นอน พบกับรายการ The Social Warrior สมรภูมิโซเชียล จัดเต็มความสนุกทั้งหมด สิบสอง ตอน โดยจะออกอากาศให้ได้ชมทุกวันเสาร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาทางช่อง เจ็ด เอช ดี ซึ่งจะออกอากาศให้ได้ชมกันเป็นตอนแรกในวันเสาร์ที่ ห้า ตุลาคมนี้ แฟนๆ เตรียมลุ้นและเชียร์กันแบบสดๆ ว่าใครจะเป็นผู้ชนะสุดยอดครีเอเตอร์ในเกมนี้
ใครคิวยากสุดครับพี่อ้ำ
ว่า
วางก่อน
ก็ก็ไม่ยากนะครับ ก็ก็ง่ายหมดนอกจาก เอ่ม
อย่าหาเรื่อง
ขอบคุณค่ะ
อย่าหาเรื่อง
ไม่ไม่คนอาจจะคิดว่าแบบว่าพี่เจนคิวยากสุดแต่จริง ๆ ไม่นะครับ
เจนน่ะง่ายที่สุดในกองเลยค่ะ
แล้วใครคิว
คนที่ยากที่สุดก็คือพิธีกรค่ะ
ใช่
คือเปลี่ยนชุด เปลี่ยนหน้า เปลี่ยนฉากเปลี่ยน
แค่ แค่พี่ต้นหอมวันเนี้ยเอ่อก็สามชุดละสามหน้า
ใช่ ก็เลยงงว่า เอ๊ะ
เดี๋ยว backdrop เขาจะมีชุดหนึ่ง
ใช่ นี่เดี๋ยวกลับบ้านมีอีกสอง
นะครับ
เราต้องเกิดเราใช้เวทีนี้
เรามาเพื่อสวยนะแม่เนาะ
เรามาเพื่อธุรกิจเรา
เขาหลอกมาค่ะ
เขาหลอกมาทำงานแบบการกุศลนะคะ
คือ
ให้เขาพูดก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราจะพูด
อ่ะอันไหนเราพูดสิทุกคนฟังอยู่
ตุมก็ไม่ได้ commitment พี่ๆว่าแบบเฮ้ยพี่มาอะไรจะรายละเอียดอะไรตุมไม่บอกเลยตุมแค่บอกว่า พี่เบื่อหรือยังกับวงการนี้
ไม่ได้พูดนะ
ไม่ได้พูด
ที่ไหนเนี่ย
นี่เลย
ใคร
ไม่เวลาเขาถามใครไอ้
เนี่ยตอนนี้เขาไม่ตัดออกเลยนะ
ไม่ไม่ไม่
เออน้องใหม่อยู่ตรงกลาง
โปรดิวเซอร์หน้าใหม่ไม่คือจริงๆอ่ะตุมรู้สึกดีใจมากกว่าที่ทั้งพี่หนิง พี่อ้ำอาร์มพุทธกุ๊บกิ๊บแล้วก็พี่เจนนี่เขาให้เกียรติ เพราะว่าสำหรับมะตูมมันการเป็นโปรดิวเซอร์อะครับมันใหม่มากๆ บริษัทของเรา ที เอ็ม ซี เพิ่งเปิดได้แบบไม่ถึง สอง เดือนเลยอะครับ คือมันทุกอย่างมันใหม่ไปหมดเลยแต่
ก็เดี๋ยวจะปิดเลย
อยากใจเย็นๆ ถ้าปิดคุณไม่ได้ค่าตัวนะฮะ
อ๋อเดี๋ยวเช็คเด้ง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 
คือจริงๆ ตูก็โทรไปเล่าคอนเซปต์ให้ทุกทุกคนฟังด้วยตัวเองอะครับ ซึ่งทุกคนเขาก็เหมือนเข้าใจกับระบบตลาด
ไม่โอเค
TikTok มากๆ แล้วก็เหมือนทุกคนเขาก็รู้สึกว่า
อ๋อใช้คำว่า TikTok Shop ค่ะ
อ่ะ TikTok Shop ครับขอโทษครับเขาเหมือนรู้สึกจริง ๆ เหมือนจับปูใส่กระด้งอยู่อะครับ เพราะว่าการทำงานกับทั้ง สี่ คนคือ character เขาชัดมาก แล้วก็ทั้ง สี่ คนถ้าเกิดทุกคนรู้จักจริงๆอะครับ เราไม่สามารถหยิบยื่นสคริปต์อะไรให้เขาพูดตามได้เลย
เพราะเขาจำไม่ได้
เขาจำไม่ได้
เขาจำไม่ได้
เพราะเขาเป็นตัวเองกัน
เพราะเขามองไม่เห็น
ก็คือเขาค่อนข้างที่จะเป็นรุ่นเดอะกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอแบบ
ว้าย ฉันพูดได้คนเดียวคำนี้ในรายการเธออย่ามาแย่
เห็นไหมฮะคือไม่ได้มีความเคารพเจ้าของรายการอยู่แล้วครับเนี่ยคือความสนุกครับ
แต่ละคนที่เราเลือกมาความโดดเด่นยังไงบ้าง
อ่าถ้าเกิดไล่ไปเลยนะครับ ก็คืออ่าถ้าเริ่มกับกุ๊บกิ๊บก่อน
คนติดต่อใครคนแรก
อุ้ยไม่ได้สิ
อย่าเพราะเขาบอกกับทุกคนไม่
เขา
บอกกับทุกคนว่าเขาติดต่อคนนั้นเป็นคนแรกเสมอ
แล้วเขาจะพูดประโยคเดียวกันก๊อปปี้กันเดียวปั๊บ
เพราะพวกเราคุยกันแล้ว
ต่อต้นหอมคนแรกค่ะ
เขาก็บอกพี่แบบนี้ บอกเจนนี่แบบนี้
ใช่
แล้วก็บอกหนิงแบบนี้บอกกิ๊บแบบนี้
ไม่คืออยู่ที่ว่าใครรับสายก่อน แต่ตูมโทรหาทุกคนในวันเดียวกันครับ
เข้าใจคำว่าแก๊งตกทองเรื่องครับ
คือตูมเลือกคือกุ๊บกิ๊บเป็นคนแรกที่รับก่อนเพราะมันว่างสุดมันไม่ได้ทำงาน คือกิ๊บเป็นเพื่อนกับตูมมาหลายปี สิบ ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็เห็นว่าเพื่อนเราอะออกรายการทีวีอะแค่ talk สินค้ายังไม่ออกเลยอะคือกิ๊บเป็นคนที่จะอยู่ในแบบบ้านตัวเองอยู่ในโลกโซเชียลของตัวเองมากๆ พอโทรไปเล่าคอนเซ็ปต์ให้ฟังอะกิ๊บเขามี mindset ที่ว่าเขาไม่ได้อยากมารายการนี้เพื่อให้ตัวเขาแต่เขาอยากมาเพื่อครีเอเตอร์เขาอยากมาเป็นตัวแทนที่เห็นว่าบ้านเราอะครีเอเตอร์อะเจ๋งมากเลยนะ อยากให้รู้ว่าคุณภาพของครีเอเตอร์บ้านเราสุดยอดมาก นี่เลยเป็นเหตุผลทำไมกิ๊บถึงมาร่วมด้วย พอกับพี่เจนนี่ก็คือคนที่ตูมแบบ คิดว่าไม่น่าจะมาแน่ ๆ เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่สุดท้ายแล้วพี่เจนนี่ก็ออกจาก comfort zone แล้วก็เหมือนแบบโตไปอีก step หนึ่งกับกับพวกเรา เพราะว่าพี่เจนเราก็เห็นผลงานพี่เจนประจักษ์อยู่แล้วนะครับในบทบาทของการเป็นนักแสดง
ประจักษ์
ประจักษ์ประจักษ์ทั่วประเทศอยู่แล้วว่าเป็นคนที่แบบมีความสามารถด้านการแสดงสูงมากๆ แต่ตูมบอกพี่เจนเลยว่าตูมไม่ต้องการให้พี่เจนมาเล่นละครในรายการตูม
แต่ทุกวันนี้ก็เหมือนย้ายมาอยู่เล่นละครนี่เลย
เพราะว่า
ปกติเจนเล่นละครเหรอครับ
คือคือพี่เจนเขาเล่นละครเป็นอาชีพครับพี่อ้ำแต่ว่าพอแต่พอพี่เจนมารายการเนี้ยครับมันไม่มีสคริปต์สิ่งที่ทุกคนเห็นในตัว teaser ครับนั่นคือตัวเจนนี่เทียนร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่จริงค่ะ
ไม่จริงมีอีกเหรอคะเนี้ย
มีอีกค่ะ
อีกกี่ไม่ที่เห็นที่กี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
มันเมื่อกี้มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่คือเลิกต้องบอกว่าถ้าเปรียบดังละครนะ
ดังละคร
ดังละครเมื่อกี้มีประจักษ์เมื่อกี้มีดัง
ประจักษ์กระดัง
บอกว่า
เขารู้เลยว่าอายุขนาดไหน
วัยรุ่นบีบแล้วไง
คือคาแรคต้อง
ประจักษ์
บีบแล้วเนี่ยบอกว่า
ต้องบอกว่ารายการเนี้ยไอ้ยละครเรื่องเนี้ยเป็นไบโพล่าค่ะ
ไบโพล่า
มีขึ้นมีลงเราเลิกกองกันค่อนข้างที่จะดึกแล้วก็
อ๋อดึกมากค่ะ
ดึกระดับหนึ่งแต่พี่เจนเป็นคนที่สี่ทุ่มหลับอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ถึงสามทุ่มหลับ
ใช่แต่รายการเนี้ยคือห้าทุ่มเขายังมายืนด่าพี่อ้ำอยู่เลยหน้าทีวีอะไรเงี้ยตุ้มก็รู้สึกแบบดีใจที่พี่เจนมาส่วนพี่อ้ำก็คือ
ว่าดีใจที่ด่าพี่อ้
ส่วนพี่อ้ำก็คือ
ดีใจด้วยค่ะ
เอ๊ะพวกเดียวกันหรือเปล่า
คือพี่อ้ำจริงๆที่เลือกมาเพราะเขาหล่อครับ
โอ้ยเอาดี
ไม่นี่เราขายหน้าตาใช่ไหมเราขายหน้าตา
พี่อ้ำเป็นเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์
เออ
นะครับแล้วเป็นคนที่เป็นคนที่ตลกร้ายคือต่อให้เขาด่ายังไงแต่หน้าเขาก็ยังดูแบบ
เฮ้ย ไม่ใช่
เป็นนักธุรกิจ
ร้ายค่ะไม่ได้ตลก
อ๋อร้ายเลย
ร้ายเลย
แล้วพี่อ้ำเป็นคนที่จริง ๆ แล้วอะครับ ถ้าเห็นแบบเนี้ยเบื้องหน้าครับเบื้องหลังเขาเป็นคนที่เป็นนักธุรกิจจริง ๆ คือเป็นคนที่เฟดจากวงการบันเทิงไปทำธุรกิจเต็มตัวครับ วันนี้เราดึงนักธุรกิจกลับมาอีกครั้งหนึ่งตูมก็เลยรู้สึกดีใจที่ได้พี่อ้ำบวกมาเป็นพี่หนิงเสริมอีกพี่หนิงเนี่ยก็คือเหมือนเป็นที่ปรึกษาของตูมอยู่แล้ว ตั้งแต่เรื่องทางโลกเรื่องทางธรรมเลยด้วยซ้ำแล้วพี่หนิงก็เป็นคนที่โตขึ้นผ่านเรื่องราวมาเยอะมากเช่นเดียวกัน แล้วพี่หนิงก็คือใช้หัวใจความเป็นแม่ของเขาอะครับในการ maintain แล้วก็ในการควบคุมลูกทีมตัวเอง มันก็เลยเป็นส่วนผสมที่ลงตัวสำหรับสี่ master ของรายการเรา บวกกับได้พิธีกรมือฉมังมาอีกหนึ่งคน
มือฉมัง
มือฉมัง
มือฉมังเก่งนะมือฉมัง
คือต้องบอกเลยว่า
ตอนแรกตอนแรกดิวดิวว่าไง
ตอนแรกอะตุมดิวอะไรพี่หอมไม่มา ไม่มา
ทุกคนมาแล้วตัวใหญ่ๆมาหมดเลยนะ
คือบอกพี่หอมเป็นคนสัตว์สุดท้ายที่พี่หอมเพิ่งเซ็นตกลงรับรายการเมื่อก่อนเข้าแถลงข่าวเมื่อสักครู่ครับ
ก็คือหลังวันที่
เมื่อสักครู่ครับวันนี้ครับ
หลังวันที่หนึ่งเป็นต้นมาก็คือตกตัดสินใจ
คือพอเขาเขาถูกหวยรับประทานใช่ไหมครับเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยโอเคกูละจริงๆนะครับ พอเขาแบบ
มีคิว
เสียหวยไปเยอะเขาเลยบอกว่าโอเคมีคิวให้แล้วเพราะว่าต้องการเงินครับ
อ๋อเหรอ
อันนี้ตุ้มไม่ได้เล่นนะครับนี่เรื่องจริง
เดี๋ยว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 หนิงช่วยเอ้ยพี่หอมเซ็นใช่ไหมแต่หนิงยังไม่ได้จดปากกาเซ็นสัญญาเลยนะหนิงสามารถ cancel เมื่อไหร่ก็ได้นะตูม
แต่อ๋อพี่หนิงเขาพูดอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าสิ่งที่พี่หนิงไม่มีทางทิ้งเลยคือลูกทีมตัวเองครับ
แหม
ไปไหนได้ล่ะ
เอานี้มาขู่
มาตูมสรุปทราบว่ารายการมันเกี่ยวกับอะไร
จริง ๆ รายการเนี้ยครับเป็นรายการที่เราเอา master เอา master ระดับประเทศมาหาซึ่งแล้วเขาคือคนที่โด่งดังในทีวี วันนี้เรากำลังเอาคนที่เป็นดาวในทีวี มาเจอกับดาวในโซเชียล แล้วก็ต้องมาทำคอนเทนต์โดยพวกเขาจะเป็นคนมุมมองวางแผนผ่านแต่จริง ๆ แล้วเนี่ยความสามารถทั้งหมดอะครับมันอยู่ที่ตัว สิบหก Warrior ที่เราคัดเลือกมา ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากทาง TikTok Shop ในการช่วยเฟ้นหาด้วยครึ่งหนึ่งก็คือครึ่งหนึ่งจะเป็นคนดังในโลกโซเชียลเลย อีกครึ่งหนึ่งจะเป็นคนที่มียอดขายหลังบ้านใน TikTok Shop เลย มันเลยทำให้รายการของเราอะครับ นอกจากคนดูได้แล้วเหล่าบรรดา master ก็ได้เรียนรู้อะไรวิธีการเทคนิคแล้วก็คอนเทนต์ต่างๆ จากเหล่าบรรดา Warrior ด้วยเช่นเดียวกันครับ
คือขอบอกว่ารายการนี้มันแตกต่างตรงที่
ขยับตรงกลางนิดนึงค่ะเราเป็นพิธีกรเราเป็น
คือคือรายการอื่นพอเราทำเรียลิตี้อ่ะเราจะเอามือใหม่มาแล้วก็มาปั้นถูกไหมคะ แต่รายการนี้ที่แตกต่างดันเอามืออาชีพกับมืออาชีพมาเจอกัน แล้วทำยังไงก็ได้ให้สองอันเนี้ยมันส่วนผสมลงตัวค่ะ
เราโคสี่คนอยู่
ไม่อยู่ค่ะ ตอนแรกก็คือว่า เอ๊ะ มันก็เหมือนไม่ได้มีใครตามสคริปต์อะไรเนาะ ถ้างั้นตั้งแต่ อี พี สองไปอ่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยวเพื่อนไม่สวยขนตาหลุด
โอ้อันเนี้ยอันนี้คือภาพของ master หนิงเขาจะดูแลลูกทีมแบบเนี้ย
อ่าเขาดูแทนขนขนอะไรขนอะไร
ขนตาลูก
ขอขนตาขนตา
ไม่ใช่คนอื่น
ไว้
ช่างมัน
โอเค
ปิดครั้งเดียวพอ
เอออย่างนี้ดีกว่าดีกว่าแต่กี้มันจิ้มอย่างนี้จริงๆเพื่อนอันนี้ดีกว่าจริงๆเพื่อน
ไปทำไวรัลในรายการไม่ต้องมาทำตรงนี้
โอเค
ไม่มีขนตาเหรอ
มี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 ที่มันจิ้มอยู่ตรงนั้นไม่สวย
ถามว่าอะไรนะคะ
สี่คนนี้มันค่อนข้างยากไหมกับการที่ต้องโปร
ตอนตอนแรก อี พี แรกยังงงใส่กันอยู่ เขายังเก๊กใส่กัน แต่ อี พี สองอ่ะ พอด้วยเกมการแข่งขันมันเข้มข้นอ่ะ เราก็ฉีกสคริปต์กันทุกคนแล้วแบบว่าตูมไม่เอาสคริปต์แล้ว เพราะว่าหน้างานอ่ะมันสดมากเลยอ่ะ คุณอ้ำล้วงอะไรอยู่ มันใจไม่ค่อยดีเลยอะค่ะ ยี่สิบดื่มเอาไหม ตรงนี้แหละ ก็คือไม่มีสคริปต์
วันนี้จะได้สาระปะ
เป็นรายการไม่มีสคริปต์ตั้งแต่ อี พี สอง ไม่มีสคริปต์แล้ว
เขาได้คำตอบบ้างหรือเปล่า
เออ ก็คือดูหน้างานเลยว่า อุ๊ย อันนี้เขามีอารมณ์แล้ว อันนี้เขาได้แล้ว
มีอารมณ์
มีมีอารมณ์เอ่อมี
อารมณ์ร่วม
อารมณ์ร่วมแล้ว เราก็คือสอยตรงนั้นเลย
แล้วสี่คนใครฉีกสคริปต์เก่งสุด
ไม่มีใครฉีกสคริปต์เพราะไม่มีใครจำสคริปต์เลยครับ
ไม่มีใครเอา
ไม่ต้องบอกอย่างนี้ว่าไม่มีใครรู้ว่าจะเจออะไร
ใช่
แล้วก็กฎกติกาของการแข่งขันน่ะ ทั้งมะตูมแล้วก็พี่พิมพ์เปลี่ยนตลอดเวลาจนพวกเราเองก็แบบหืมอย่างเงี้ยแทบจะฉีกผู้จัดแล้วอะ
ก็จริง ๆ ครับ
จริงๆจริงๆเปลี่ยนตลอดเวลา
จริงๆในตลาด TikTok อะครับมันเป็นแบบนี้จริง ๆ นะครับ ก็คือวันนี้กฎเป็นแบบนี้พรุ่งนี้กฎเป็นอีกแบบ วันนั้นปัดกฎเป็นอีกแบบตุ้มเลยอยากให้ทุกคนได้เรียนรู้เลยว่าเฮ้ยเรากำลังยกออนไลน์กับออฟไลน์มาเจอกันในทีวีเป็นเรียลิตี้โชว์เพราะฉะนั้นเนี่ยตูก็ต้องการให้ master มีอารมณ์ร่วมให้รู้เลยว่าการแก้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ามันสำคัญมากในการเป็น
นี่
แม่ทัพ
เขาเรียกว่าความครีเอทีฟนะครับไม่ใช่ความไม่พร้อมนะครับเขาคิดมาแล้วว่าเขาจะเปลี่ยนตลอดเวลา
โอ้ยเพื่อนขอบคุณค่ะไม่พร้อม
เหนื่อยแล้วอะ
เอาใครก่อนเอากิฟก่อน
ฮะ
มาสเตอร์ยืนตรงกลางค่ะ
ยืนตรงกลางค่ะ
เชิญครับ
กิ๊บ
ตรงกลางแล้วมองเห็นหัวน้องเปล่า
กิ๊บหน่อย
กิ๊บแม่จะมองเห็นน้องไหมอะคือจริง ๆ จริง ๆ พูดตรงๆเลย ไม่เคยอยากรับรายการน้อยมากที่จะรับรายการมันเสียเวลาเราเนาะเพราะว่า เพราะว่าจริง ๆ เวลาเราเป็นเงินเป็นทองเนาะเราต้องใช้เวลาในการที่อยู่ข้างนอกเนี่ยแต่นี่แหละมันเลยต้องมา
เส้นเลือดจะแตกแล้วนั่นน่ะ
มันเลยต้องมาเพราะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเราไหนเราจะดูลูกอีกไหนเราจะต้องดูผัวเราไหนเราจะต้องดูธุรกิจเราไหนเราจะต้องทำอะไรหลายอย่างคอนทงคอนเทนต์อีกอะไรอย่างเงี้ย
อยากมีผัวให้ดูบ้างอ่ะ
นานนาน นาน
นั่น
แล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าแบบปกติก็เลยจะไม่ค่อยออกอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเวลาเราทำอะไรเราก็ถ้าเราทำได้ไม่เต็มที่เราก็ไม่อยากเนาะ แต่ตูมเนี่ยเขาคุยเขาขายฝันของเขามา เราก็อยากสานฝันเพื่อนเราให้มันแบบ success ให้มันเป็นจริงเนาะเราก็เลยเคลียร์ตาราง วงเวียนชีวิตแล้วก็ขายเคลียร์ตารางอย่างเงี้ยแล้วก็มาให้เขาแล้วก็จริงๆกิ๊บจะบอกว่ากิ๊บอย่างที่ตูมบอกกิ๊บชอบรายการแบบนี้กิ๊บว่ามันใหม่มัน real แล้วก็คนดูได้อะไรแล้วก็อีกอย่างหนึ่งได้ส่งเสริม เอ่อ content creator ใหม่ๆ เพราะเราก็อยู่ตรงนี้เราค่อนข้างรู้ว่าจริง ๆ คนไทยเก่งๆอ่ะเยอะแล้วก็จริง ๆ ช่วยแบบเหมือน inspire คนให้เขามีแบบเอ้ยฉันทำได้คนนี้ทำได้ฉันก็ทำได้ ทุกคนก็จะได้ได้มีมีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่ออะไรเงี้ยทำอะไรใหม่ ๆ กันชอบชอบอะไรใหม่ ๆ ก็เลยมาร่วมค่ะ ใช่ ก็เลยออกจากบ้านมาได้
ก็คือไม่รับค่าตัว
รับแน่นอนต้องจ่ายก่อนนะไม่จ่ายก่อนเสียเวลาไม่มาเลยก็ทำไมบ้านไกลบ้านไกลมากคือเหมือนคนเข้ากรุงเทพเลยเออจากบางพลีเนาะเราทิ้งลูกเราไว้บางพลีแล้วเราเข้ามา เดี๋ยวเซ็นเลยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขียนในแคปชั่นน่ะที่จะลง
สะดวกจ่าย
สะดวกใจเลยเออเออ
แต่หนูเป็นเพื่อนซื้อได้ด้วยเงิน
เออซื้อได้ด้วยเงินค่ะซื้อได้
อ่ะต่อไปอ่ะ
พี่เจนมา
เจน
มึงอย่า พี่อ้ำพี่อ้ำเมาๆอย่าแกล้งเจน
ใช้กำลังอีกแล้ว
ใช้กำลังจริงอ่ะ
เจนอะเออะไรก็ทำเป็นแบบว่าออกมาแรงๆพี่อ้ำทำเบา
ไม่แต่รายการมันสนุกมากนะใครไม่เคยเห็นรุ่น
ไม่ใช่เป็นรายการหรือเป็นละคร
ไม่กิ๊บบอกเลยถ้า
เป็นสนุกจริง ถ้าไม่สนุกกระโปรงไม่ขาดหรอก
ไม่ถ้าไม่เคยเห็นแบบดารารุ่นใหญ่เขาตีกันเราดูได้
รุ่นใหญ่เลยเหรอครับ
รุ่นใหญ่จะกิฟ
เอามาละเอามาละ
คือกิฟเขาจะเป็นคนพูดตลอดว่าดารารุ่นใหญ่เพราะเขาจะรุ่นเล็กเลย
เรารุ่นเล็กไงเราก็รุ่น
ก็เดี๋ยวก็จะได้รู้ว่ารุ่นเล็กเขาเป็นยังไง
นี่
อ่ะพี่เจนนี่พูดหน่อย
มาไล่ๆกันหมดเลยนะ
เอา
เวลาฉันเกิด
ใช่ ก็ไม่ต่างเลยนะ ฟังเพลงใกล้ๆกันนะ
เอาแม่แม่
ไม่เคยปฏิเสธเหมือนกัน
อย่างคุณเจนสร้างปรากฏการณ์เป็นยังไงกับที่นี่
ก็ปรากฏการณ์ใหม่เลยค่ะ
สุดยอด
ปรากฏการณ์อะไรครับ
ปรากฏการณ์แบบร้อนๆหนาวๆรู้สึกเหมือนแบบเขาเริ่มเข้าใกล้วัยทองนิดนึง
มาในบทบาทใหม่
มาในบทบาทใหม่แล้วเจนก็เลยรู้สึกว่าแบบ
ฮะ
คือคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย รายการแบบเนี้ยมันเคยมีหรือเปล่า หรือว่าอะไรแบบเนี้ยมันเคยเกิดขึ้นหรือเปล่า
อืม
แต่เจนจะบอกว่าไม่ใช่เลย ทุกสิ่งทุกอย่างคือใหม่หมด ไม่ว่าจะเป็นทั้ง character ของพิธีกร หรือว่า master ในในรายการแล้วรูปแบบของรายการด้วยเจนพูดเลยค่ะว่ามันมันค่อนข้างที่จะเร้าใจ คือถามว่าทำไมเร้าใจมันมันต้องคือนอกจากลูกทีมเราจะแข่งกันแล้วอะค่ะ เราต้องมีสติตลอดเวลาจากที่เจนเป็นคนที่แบบง่วงเร็ว เจนต้องมีสติ เพราะถ้าเจนไม่มีสติปั๊บหนึ่งนาทีเจนคือไปได้เลยอะอ้าวหายไปแล้วอ้าวเกิดอะไรขึ้น คือเจนเจนบองไม่ได้เลยกลัวเหรอคะกลัวพิธีกรค่ะ
ทำไมอ่ะ
เออเพราะว่าเหมือนกับงงๆ ไม่ได้บอกกฎไม่ได้บอกอะไรแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันคือเซอร์ไพรส์
อ่ะไอเรื่องของกฎกติกาไม่ใช่พิธีกรนะคะ
อ๋อ
มันอยู่คนนี้ค่ะ
พี่พิมพ์ เจนนี่กลัวมาก
ขอโทษ
ทำตามสคริปต์
เมื่อไหร่ เจนต้องบอกว่าเมื่อไหร่ที่ เอ ไอ เนี่ยขึ้นมาบนจอปั๊บคืออยากจะถอยหนีเลยว่าแบบจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วต้องทำใจ
อืม
ค่ะ แล้วมันคือ
แต่รายการนี้ถ่ายสวย
ใช่สวยมากแล้วเจนจะบอกมันคือการ
production ดีมาก
พูดถึง production หน่อย
แข่งขัน
อืม
ครับ
production ก็คือใหญ่กว่าค่าตัวที่เราได้รับค่ะ
ถูก
ก็เลยรู้สึกว่า
ซึ่งอันนี้จะแจ้งว่าอยากได้ค่าตัวให้ใหญ่เท่ากับ production
ใช่ คือทุกวันนี้ทำมาแล้วไม่รู้ว่าได้อะไร
คือเขาไปลงกับ production หมดแล้วครับตอนนี้
ไม่คุณไม่เข้าใจเหรอฮะว่าการที่ production มันแพงมันใหญ่ เราก็เลยต้องไปกดค่าตัวพวกคุณถูกต้องแล้วไงคะ
ก็เลยเหมือน ก็เลยกำลังมึนๆใช่
คือเรียกว่าได้ได้หน้าตาแต่ไม่ได้ตังค์ นะครับอย่างนี้นี่เอง
แต่ฉากสวยเวที
ครับ
สวยทุกอย่าง
สวยทุกอย่าง
สวยมากสวยจริง
สวยคุ้มค่าแก่การดู
ครับ
สมค่า
อย่างคุณเจนมาร่วมงานกับ
ๆ คุณมะตูม
ยังไงบ้างมันดูแบบสร้างปรากฏการณ์
คือจริง ๆ เจนก็เอ่ออิสระมาพักหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พักหนึ่งนี่คือนานแค่ไหนครับ
คุณอ้ำคะอยากจะเป็น พี อาร์ ดิฉันพูดเลยค่ะ
ไว้ใจเขาเหรอ ไว้ใจเขาพูดแทนได้นะ
คือต้องบอกว่าเจนเนี่ยเป็นเป็นอิสระมาระยะหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเจนก็สัญญาใจกับช่องด้วย คือเจนก็จะโทรไปขอเออคุณดิวนะคะ ว่าแบบเออเจนน่ะมาทำรายการกับมะตูมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราก็ยังรักช่องสามอยู่ แล้วทุกครั้งที่มีงานอะไรเจนก็จะพูดกับคุณดิวเสมอว่าเจนกลับไปให้แน่นอน และในอนาคตจะมีงานบอลหรืออะไรยังไงก็ตามเจนก็กลับไปช่องสามแน่นอนค่ะ
อืมก็คือ ก็คือมาทำเฉพาะกิจคืออันนี้
ใช่ คือด้วยความที่เป็นคุณมะตูมแล้วก็พี่หอมแล้วก็คุณอธิชาติด้วยค่ะ เรารู้สึกว่าสบายใจที่มีเพื่อนๆอยู่ ก็คือเหมือนกับโดนหลอกมาด้วยนิดนึง <laughs> ก็เลยไม่มั่นใจอะค่ะ เห็นอะไรเพราะมะตูมเขาก็บอกอธิชาติมา อธิชาติก็ไดยินว่าอ้าวก็เห็นเจนมา
เป็นคนแรกเหมือนกัน
คือมันมันก็เลยกลายเป็นแบบอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเอ๊ะไม่มั่นใจว่าเราโดนหลอกหรือเปล่ามึนๆ
เออจดหมายจดหมายที่โจ้พูดมา
คือตุ้มมองว่าเป็นกำไรคนดูดีกว่าครับ
จริง
ที่แบบว่าจะได้เห็นพวกพี่ๆที่เขาแบบอ่ะเราก็เคยเห็นเขาเป็นแบบแม่ๆกันแต่ละสถานที่ใช่ไหมครับ แต่วันนี้เขาออกจาก comfort zone แล้วก็มาร่วมรายการนี้จริงๆ
แต่จริงๆนะเจนต้องบอกว่ารายการเนี้ยทำให้เจนอะ
ครับ
รู้สึกมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้น คือที่ผ่านมาเหมือนเป็นเป็นประสบการณ์ที่เจนเหมือนกับยังไม่ได้เป็นตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้น แต่แต่พอเราได้ทำอะไรที่เฮ้ยมันมันแปลกจริง ๆ มันใหม่จริง แล้วมันทำให้เจนมั่นใจในสิ่งที่เจนทำและพูดเนี่ย มันก็เลยสนุก อืม
แต่นี่คือแค่รายการอย่างเดียวยังไม่ได้มีผลงานอื่นที่ต่อเนื่องกับ
แต่วันนี้เจนนี่ว่าทุกคนคงคงทราบแล้วว่าค่ะ
ว่าไปได้เรื่อย
ก็มาตรงนี้มันก็เลย
ก็คือมีหลาย อี พี ก็คือต่อเนื่องหลาย อี พีใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ
อ่า
ขยับมาของพี่อ้ำ
ครับ
เชิญค่ะ
อยากพูด
แล้วเอาแล้ว
ไม่เห็นหน้าจอ
เอาแล้ว
ใจเย็น
เอาแล้ว
อะไรนะ
อะไรที่ทำให้ตัดสินใจ
กวนเขาแม่
ออกทีวีอีกครั้งหลังจากที่
ออกทีวีอีกครั้ง
เขาเป็นด็อกเตอร์แล้ว
เราลืมถอดสายบัวนะเมื่อเช้า
ด็อกเตอร์อดิชาติค่ะ
ก็คือจริงๆว่ามีเจนนี่นี่แหละครับที่คอยมา
นี่ไง
เดินมาด้วยกัน <laughs> จริงๆต้องบอกว่าก็การที่เอ่อเราไม่ได้อยู่หน้าจอทีวีเนี่ยแต่จริงๆก็ถือว่าเราก็ยังทำธุรกิจที่เกี่ยวกับ entertainment อยู่ใช่ไหมครับเรายังทำคอนเทนต์อยู่แล้วเราก็มองว่าในยุคนี้ทุกคนมัน cross กันทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นช่องเองก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆเองก็ตาม และไม่ว่าจะเป็นการสร้างคอนเทนต์เองก็ตาม เมื่อก่อนเราจะต้องมีกล้องใช่ไหมครับจะต้องมี <coughs> เรียกว่าทีมงาน แต่ในนี้ทุกคนสามารถ create สิ่งหนึ่งสิ่งใดบนมือถือได้เลย แล้วเราเชื่อว่าในยุคนี้มันเป็นการเรียกว่าเป็นอิสระในการทำคอนเทนต์ต่อกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เราตัดสินใจมา เพราะด้วยความที่เราทำธุรกิจอยู่ด้วยนะครับทำคอนเทนต์อยู่ด้วย เราก็มองว่าวันนี้มันมีคอนเทนต์มากมายหลากหลายนะครับคอนเทนต์ที่มีคุณภาพก็มีคอนเทนต์ที่มันเป็นในเชิงลบก็มี ซึ่งเรามองว่าถ้าเรามีโอกาสได้มาสร้างคนได้มาพัฒนาคน เราอยากเห็นคอนเทนต์ที่มีความสร้างสรรค์ และมีคุณภาพและก็มีความรับผิดชอบต่อสังคม โดยเฉพาะเป็นคอนเทนต์เอ่อที่ต้องทำเพื่อขายเนี่ย <coughs> ปกติเราทำ Product เนี่ยเราก็จะเน้นว่าทุกอย่างมันต้องจริงต้อง real ตั้งแต่เราที่เป็นผู้ทำและผู้สื่อสารกับผู้บริโภคฉะนั้นเรารู้สึกว่ามาในรายการนี้คนที่ได้ประโยชน์ก็คือผู้บริโภค จะเห็นความจริงวิธีคิดของผู้ที่สื่อสารกับเขานะครับผู้ที่ได้ประโยชน์คนที่สองก็คือเอ่อนัก create content ต่างๆ ที่เขาจะมีอาชีพมากมายมากขึ้น และผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นทางคุณมะตูมเองก็ตามวันนี้จะพูดดีๆให้นะครับนะครับ
เดี๋ยวให้มันเพิ่มคนเดียว
แซงขึ้นนิดหนึ่งนะครับ
พี่พิมพ์คือลุ้นอะ
ต้องบอกว่าทางเอ่อมะตูมเองแล้วก็พี่พิมพ์เนี่ยตั้งใจมากๆนะครับ แล้วก็เขาพยายามมาด้วย passion ตอนติดต่อโทรมาเนี่ยคือมีความตั้งใจแรงบันดาลใจสูงมากเขามีฝันที่ยิ่งใหญ่มาก แม้แต่กระทั่งระหว่างทางอาจจะฝันเปียกปอนไปบ้าง <laughs> นะครับแต่เขาก็พยายามของเขาอยู่
เกือบดีแล้วนะเพื่อน
นะครับเขาก็พยายามไม่ว่าจะเป็น
เกือบดีแล้วนะ
ปรับต่างๆ เจอปัญหาต่างๆ มาเขาก็พยายามอยู่ แล้วก็จนเกิดวันนี้ได้ ซึ่งก็ต้องบอกว่าการที่จะได้มี master แต่ละคนมาที่มี character แตกต่างกันนั้นเนี่ยก็ต้องใช้เอ่อทั้งกำลังความคิดเยอะมาก ในการหลอกเข้ามาในการเย้ายวนมา จริงๆต้องบอกว่าอย่างนี้มาเนี่ยด้วยความตั้งใจมาตูมเลยนะครับที่เราพูดกันทั้งหมดเนี่ยเป็นการแซวเล่นกันเฉยๆแล้วก็ทางพี่พิมพ์เอง ไม่ว่าจะเห็นตั้งแต่งาน production ใช่ไหมครับทุกอย่างจะออกมาดูดีมาก แล้วก็ตั้งใจในทุกเรื่องแล้วก็ที่รายการที่เราได้ถ่ายกันไปถึง สอง อี พี ก็ต้องบอกว่าทีมงานทำงานกันหนักมากนะครับทำคลิปปรับต่างๆ เพื่อให้รายการออกมาสนุก แล้วก็ผู้คนได้ประโยชน์ที่สุด และผมเชื่อว่ามันก็เป็นรายการรูปแบบใหม่ แล้วเราเชื่อว่าเราได้ทำมาเห็นแล้วว่า วันนี้เราจะมีอิสระต่อการคิดต่อการสื่อสารเพื่อนำคอนเทนต์ที่มีคุณภาพให้กับทุกๆคนครับ
ไม่จริงๆหนิงว่าหนิงไม่ต้องพูดอะไรแล้วทุกคนอ่ะพูดครบแล้วแต่ว่าอย่างตัวหนิงเองเนี่ยด้วยความจริงๆที่งานก็ยุ่งมากต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งเนี่ยออกมาพร้อมมะตูมด้วยแล้วก็เป็นรายการของช่องด้วยและที่สำคัญคือในมุมมองของการเป็นผู้ผลิตเองเป็นนักธุรกิจด้วยเป็นแม่ด้วยหนิงมองว่ารายการเนี้ยเป็นรายการหนึ่งที่ให้โอกาสคนเพราะหนิงเชื่อว่าในสังคมทุกวันนี้เนี่ยทุกคนแสวงหาโอกาสแล้วบางครั้งเนี่ยหนิงเชื่อว่าการดูรายการเนี่ยมันนอกจากได้รับ entertainment แล้วเนี่ยมันยังถ้าดูดีๆคุณจะหาโอกาสใหม่ๆจากรายการนี้ได้แล้วจะทำให้คุณเนี่ยมีตัวตนได้ง่ายมากขึ้นสร้างความมั่นใจได้มากขึ้นแล้วก็เชื่อว่าทุกคนจะมีศักยภาพที่ดีพร้อมไปกับการดูรายการของเราค่ะ
พี่พิมพ์ฝากหน่อยไหมครับ
อ่ะพี่พิมพ์กับมาตูม
ก็คือต้องนอกเหนือจาก
เชิญครับพี่พิมพ์ครับ
content creator ทุกคนที่เข้ามาแข่งแล้ว สิบหก Account เนี่ยนะคะกับกับผลงานที่ดีของ Master ทุกคนน่ะพิมอยากจะบอกว่ารายการเนี้ยเราเปิดโอกาสให้คนทางบ้านที่มีความฝันที่อยากจะไลฟ์ขายหรือเป็น content creator หรือหารายได้เข้ากระเป๋าของตัวเองที่เป็นแปลกใหม่ที่กำลัง in trend อยู่ รายการนี้เปิดโอกาสให้ทุกๆคนทางบ้านเข้ามาร่วมปักตะกร้าของ TikTok Shop ของรายการด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นพิมคิดว่าทุกคนทางบ้านเนี้ยจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ได้ความรู้แล้วก็ได้บทเรียนต่างๆ นานาจากทุกคนในรายการไม่ว่าจะเป็น Master หรือ Content Creator ด้วยนะคะ พิมคิดว่าตรงเนี้ย สามารถที่จะสร้างแรงแรงบันดาลใจให้ทุกคนกลับมา make money กันที่บ้านด้วยโทรศัพท์มือถืออันนี้คือใจของรายการด้วยนะคะ
ครับผม
ยังไงก็ต้องขอฝาก เพราะว่าทั้งพิมพ์ทั้งมะตูมและมาสเตอร์กับต้นหอมทุกคนเนี้ยตั้งใจมาก ๆ ที่จะทำรายการนี้ให้ออกมาดี แล้วก็ด้วยภาพด้วยแสงด้วยเสียงด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเราคุมโทนกัน คืออยากให้รายการนี้ออกมาทันสมัย และเปรียบเทียบกับรายการ international ที่ดี ๆ ได้เลย
สั้นๆง่ายๆแล้วกันนะครับว่าทุกวันนี้เศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเสียค่าไฟดูทีวีแล้วอย่าแค่เสียค่าไฟดูทีวีเฉยๆครับสร้างเงินด้วยมือถือตัวเองด้วยแล้วก็ดูรายการเราไปพร้อมกันด้วยได้เลยครับ
ครับยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ห้า ตุลาเป็นต้นไปนะคะ ห้า โมงเย็นแล้วก็ติดตามดู content creator ทั้งหลายในช่อง TikTok ของเขาเองนะคะ ตอน สาม ทุ่มเป็นต้นไปทุกวันเสาร์ตั้งแต่วันที่ ห้า ตุลาฝากรายการ Social Warrior สมรภูมิโซเชียลด้วยค่ะ